น้องกลัฟน่ารักขึ้นทุกวันพี่มิวห่วงไหมคะ
ครับเลย
อ้าวเขาถามพี่ไง
เฮ้ยลองขากางเกงนั่งดีๆนั่งดีๆได้ไหม เรานั่งดีๆได้ไหมฮะ
มันถนัดอ่ะมันนั่งสบายอ่ะ
แล้วทำไมเราไม่ใส่กางเกงขายาวอ่ะ ขาเรานี่ก็สั้นเหลือเกิน เอ๊ะทำอะไรดีนะ
เอ้ยเริ่มมาใช้ตั้ง3จุก
เอ๊ะ
ไม่เปิดหน้าก็ดี ผมอีกแล้ว
นี่ดีกว่านี่ดีกว่าเด็ดสุดอันนี้ นี่
เฮ้ยมีคนแสดงความเป็นเจ้าของแล้ว
เขียนว่าอะไรครับ
เฮ้ย
เขาก็ชนะแล้วป่ะอย่างเงี้ย เขามีคนจองเป็นเจ้าของแล้วอ่ะ
เขียนว่าอะไรครับ
เขียนว่าอะไรครับ
โอ้ผมเพิ่งเห็นนั่งไลฟ์มาตั้งนาน โอ้แหวก
หวงเหรอหรืออะไรทำไม
พี่มิวขี้โชว์ครับ หรอชอบแหวกอกโชว์ครับ
เมื่อกี้ไม่ได้สังเกตเลยอ่ะ
ผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกัน อันนี้ยัง
พี่มิวห่วงกว่า
รู้ได้ไงว่าพี่ห่วงกว่า
เพราะว่าผมไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลย
แต่ก็มีพี่มิวคอยดูแลไงเก้าอี้นี่แข็งไปเลยฮะเมื่อยไปเลยฮะเจอเขานั่งกันแบบ
เฮ้ยลองขากางเกงนั่งดีๆนั่งดีๆได้ไหม
คำถามต่อไปนะครับ
เรานั่งดีๆได้ไหมฮะ
มันถนัดอ่ะมันนั่งสบายอ่ะ
แล้วทำไมเราไม่ใส่กางเกงขายาวอ่ะ
อ่ะ อันนี้
ก็เป็นพรหมลิขิตนั่นแหละลิขิตให้เรามาเจอกัน แล้วก็อยากจะขอบคุณสิ่งนั้นเหมือนกันที่ทำให้เราได้มาเจอกันครับผม รักสิครับ
รักเหมือนกันครับ
กับรักพี่มิวไหมคะ
รักครับ
รักจริงๆเหรอคะ
ครับผม